คำว่าหนุ่ยเป๋อ หรือหนุ่ยเป๋อสุพรรณนี่มันมายังไงฮะถึงได้มาเป็นชื่อนี้ ตอนนั้นที่ทำรถเป๋อเนี่ย เรามีความคิดยังไงว่าเฮ้ยเรามาเปิดอู่กันไหมหรือว่าหนุ่ยเปิดคนเดียวเป๋อไม่เกี่ยวหรือยังไง
ครับก็คือจากที่ผมบอกว่าวิ่งติดอันดับที่หนึ่งมาหลายสนามคนก็ถามแล้วว่าเฮ้ยหนุ่ยเป๋อคือใครคืออะไร
ณปีนี้แน่นอนเลยข่าวกำลังมาแรงเลยคือเครื่อง billet
ครับใช่ครับ
ได้ลองหรือยังหรืออะไรยังไง
กำลังทำอยู่ครับยังไม่เสร็จครับแต่ภายในปีนี้ครับได้ลองแน่นอนครับ
เอาแล้ว
ครับ
แต่ผมแอบถามอย่างนี้ตอบได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะ
ครับ
เห็นว่าทำงานอีซูซุเล่นอีซูซุกันมา
ครับ
ที่อู่เนี่ยรับทำรถยี่ห้ออื่นไหม คำว่าหนุ่ยเป๋อ หรือหนุ่ยเป๋อสุพรรณนี่มันมายังไงฮะถึงได้มาเป็นชื่อนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ BoxZa Racing Channel ครับวันนี้เรามาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับกับรายการ People ก็คือรายการที่เราจะไปสัมภาษณ์ ผู้คนที่อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับเราก็ไปสัมภาษณ์มาหลายคนแล้ววันนี้ก็มาอีกหนึ่งท่าน ซึ่งไม่สัมภาษณ์ไม่ได้ เพราะว่าก็เป็นอีกเรียกว่าอีกหนึ่งคนใน ที่อยู่หัวแถว ในรายการ Drag นะฮะของประเทศไทย แล้วก็ยังมี circuit ด้วยนะครับ เรามาพูดคุยกับคุณหนุ่ยกันเลยครับมาสวัสดีครับ
ครับดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณหนุ่ย
ครับ
คำว่าหนุ่ยเป๋อ ผม หลายๆคนรู้แหละ ผมก็รู้แหละว่าเป๋อก็คือเพื่อนเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนรัก
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม เรียนมาด้วยกันหรืออะไรไง
ใช่ ก็คือหลักๆเลยที่ว่าชื่อหนุ่ยเป๋อครับ
ครับ
ตอนที่ว่าผมทำรถแรกๆตอนยังไม่มีอู่ยังไม่ได้ตั้งชื่ออู่นะครับ
อ่า
เราเอารถไปแข่งกัน
อ่า
รถแข่งก็คือเป็นรถของเป๋อ
ครับ
แต่ผมเป็นคนทำแล้วก็เป๋อก็ช่วยกันไล่เป๋อขับผมทำแล้วก็เป๋อก็ช่วยทำด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยไปแข่งกันตอนนั้นยังไม่มีชื่อครับไปแข่งจนเราติดประมาณที่3มั่งที่4มั่งเราก็มาทำกันเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่มีอู่นะครับ
อ๋อโอเค อ่า อ่าฮะ
ครับทำกันเองแล้วก็ไปวิ่งอยากชอบไปวิ่งในสนาม จน
อ่า
มีการติดอันดับครับขึ้นมาแล้วตอนนี้คน
อ๋อ ก็เริ่มมีขึ้นโพเดียมละ
ใช่เริ่มขึ้นโพเดียม
ตอนนั้นที่ทำรถให้เป๋อเนี่ย ผมทราบว่าหนุ่ยทำอยู่ที่อีซูซุมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นทำอยู่แล้วหรือยัง
ทำอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคก็เป็นช่างอีซูซุ
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็มาทำรถเล่นกัน
ใช่มาทำรถเล่นกันแล้วก็เอารถไปแข่งในสนาม
อ่า
ครับ
คราวนี้อันนี้ก็เหมือนกับพูดให้ทางผู้ชมหรือว่าเด็กที่กำลังดูอยู่แล้วมีก็เรียกว่ามีความฝัน
ครับ
เห็นหนุ่ยเป็นไอดอลว่า เขาจะโตมาเหมือน หนุ่ยแล้วมาประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไรก็คือทำรถไปเล่น
ครับ ครับ
เขาพูดงี้บอกเฮ้ยอย่างนี้ขอพ่อแม่ซื้อรถไปทำเล่นดีกว่า <laughs> ตอนนี้พ่อแม่เสียตังค์แล้วทำรถไปเล่นไปลองดู
ครับ ครับ
พอได้โพเดียม มันก็เหมือนมีกำลังใจในการที่จะทำ
ใช่ครับใช่ครับมีกำลังใจครับ
ใช่ไหม จากตรงนั้นแล้วเนี่ยเรา พลิกผันยังไงให้เรียกได้ว่ามาเปิดอู่เองทำเองแต่ตอนแรกเนี่ยแน่นอนแหละไม่ใช่อู่อย่างนี้
ใช่ครับ
ตอนแรกเริ่มต้นยังไง
ก็คือที่ผมบอกว่าเราไปแข่งจนติดโพเดียมแล้วคนก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยรถคันนี้ติดโพเดียมแต่ไม่รู้ว่าเป็นรถใครไม่มีสติกเกอร์อะไรทั้งนั้น
ครับ อ๋อ
ครับเราก็เลยตัดสินใจลอง แปะไม่รู้จะทำไงดีก็คิดว่าหนุ่ยแล้วก็เป๋อสุพรรณใช่ครับอยู่เราอยู่สุพรรณอะไรเงี้ยครับ
ครับ เอาง่ายๆเลย อ่า
เราก็ตั้งชื่อแล้วก็แปะสติกเกอร์ไป
ก็เรียกว่าให้คนรู้เลยว่าก่อนรถหนุ่ยรถเป๋อเนี่ยทำกันเนี่ยแล้วก็มาแข่ง
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เราก็ไปวิ่งอีกทีหนึ่งตอนนี้ติดอันดับเลยครับ
เออง่ายดี อ่า
ได้ที่หนึ่งเลยได้ที่หนึ่งมาประมาณ3-4สนามเลยครับ คนก็งงว่าหนุ่ยเป๋อคือใคร
เรา อ่า เราใช้ความรู้ของเราตรงไหนในการที่ทำรถให้มันแรงและเร็วแล้วก็สามารถติดอันดับ top ได้
<chuckles> ก็หลักๆเลยผมก็เหมือนชอบรถความแรงแล้วก็ชอบไปดูในสนามด้วยเราก็ศึกษาข้อมูลบวกกับที่ตอนที่ผมอยู่ศูนย์แล้วเราก็รู้ว่าค่า
อ่า
standard มันประมาณนี้แล้วก็เราก็ชอบดัดแปลงหาของแต่งมาใส่กันแล้วก็ลองไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ่า
ครับจนแบบเราพัฒนาจนไม่ใช่ว่า ไปทำเสร็จแล้วเราไปวิ่งเราได้อันดับเลยนะเราก็ไม่ได้อันดับครับเราก็พัฒนาเฮ้ยเราแก้ไขจุดด้อยของเราที่ว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราก็จนมันเร็วขึ้นแล้วก็ติดอันดับโพเดียมครับ
ครับ อืม อืม มันก็คือการคิดค้นพัฒนาไปเรื่อยมันสนุกตรงนี้แหละการแข่งรถ
ครับ ใช่ครับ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 คิดค้นพัฒนาไปเรื่อยครับ
ใช่ไหม แน่นอนแหละทุกคนหวังว่าจะได้ถ้วยแต่ถ้าผิดหวังแล้วมันก็คือเราต้องกลับมาพัฒนา
ครับ ใช่ครับแล้วก็บวกกับเราชอบซ้อมรถกันด้วยครับ
อืม
ก็คือกลับมาเราก็ทำรถแล้วเราก็ไปซ้อมวันเลิกงานวันศุกร์เย็นเราก็ไปสนามเทพนครมั่งคลองห้าไปซ้อม
อืม อ๋ออืมอืม
ว่าเฮ้ยเวลาดีกว่าเดิมเราก็มาชอบอะครับตอนนั้นครับชอบไล่รถชอบ ทำรถไปแข่งก็เลยจนมันเร็วติดอันดับอะครับก็เป็นตั้งชื่อไปแล้วก็ไปวิ่งอย่างที่ผมบอกครับ
ครับ อ๋อ ตอนนั้นที่ทำรถเป๋อเนี่ย เราเริ่ม เรามีความคิดยังไงว่าเฮ้ยเรามาเปิดอู่กันไหมหรือว่าหนุ่ยเปิดคนเดียวเปิดไม่เกี่ยวหรือยังไง
ครับก็คือจากที่ผมบอกอะวิ่งติดอันดับที่หนึ่งมาหลายสนามคนก็ถามแล้วว่าเฮ้ยหนุ่ยเป๋อคือใคร
อ่า
คืออะไรเป็นอู่หรือเป็นอะไรเราก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นอู่เราทำกันเองอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยมีลูกค้าครับ
อ๋อคนก็ติดตามมา
บอก มีคนโทรมาบอกว่าพี่ทำรถไหมผมอยากทำรถเงี้ยใช่ผมบอกว่าผมไม่ได้เปิดอู่นะแต่ผมสามารถทำให้ได้อะไรเงี้ยถ้าอยากทำจริงแต่ใช้เวลาหน่อย
อ่า อ๋อ
เรา
แล้วตอนนั้นเราทำที่ไหน
ก็เลยทำที่บ้านครับ
อ๋อทำที่บ้านไม่ใช่ตรงนี้
ทำที่บ้านยังใช่ครับบ้านผมก็คือมีอู่สีเก่าอยู่แต่ไม่ได้ทำรถแรงรถซิ่งอะไรเงี้ยครับเราก็ใช้เวลาว่างจาก
อ๋อ
หลังที่ว่าเราไปทำงานบริษัทนะครับมาทำให้เขา
อืมอืมอืม ครับอ๋อ
ครับ แล้วก็เราก็เลยตัดสินใจทำรถเขาไปแข่งเลยตอน
ครับอืม
เนี้ยเริ่มกำเนิดเริ่มจุดจากที่เราจะต้องเปิดอู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรา ทำอู่ดีกว่าเปิดอู่อะไรเงี้ยตั้งชื่ออย่างเงี้ยครับผมก็เลย
อืม อืม
ตั้งชื่อเป็นอู่หนุ่ยเป๋อแต่ผมอะเป็นคนทำครับเป๋อก็เป็นขับรถให้แล้วก็ไล่รถให้กันครับก็เป็นชื่อนี้มาตลอดเลยครับ
หนุ่ยเป๋อ โอเค อ่าแข่ง ก็เรียกว่าเป็น test driver ของที่อู่
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เป๋ออยู่ไหนทำอะไร
ตอนนี้เปิดก็ขับรถแข่งอยู่ให้ผมเหมือนเดิมงานนี้ตู่ก็ขับแข่งครับ
อ๋อโอเคก็ยังอยู่ก็ยังอยู่
ใช่ครับ
ก็คือก็เรียกได้ว่าสองคนนี้ได้มาเจอกัน
ใช่ครับ
มาทำรถร่วมกันแต่หน้าที่แบ่งกันเลยคือหนุ่ยคือทำรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป๋อคือคนขับ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังขับอยู่ครับครับเปิดครับ
คน test รถ อ่า ก็คือรถก็จริงๆแล้วหนุ่ยก็ขับได้เหมือนกัน
ในทีม ใช่ครับจะขับได้
ก็สลับกันไป
ตอนหลังผมก็เลยมาขับด้วยแล้วก็เปิดขับด้วยครับ
อืม อ่าโอเค
ก็เลยเป็นชื่อนี้มาตลอด
อ่า
แล้วเราก็ทำรุ่นเล็กไปแข่งแล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มมีลูกค้าอยากจะทำรุ่นใหญ่ก็เริ่มมีมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม อืม
ครับ
ก็คือทำตั้งแต่รถรุ่นเล็กที่เริ่มกัน
ครับ
แล้วก็ขยับรุ่นไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าถ้ารายการณตอนนั้นมีรุ่นอะไรใหญ่ขึ้นเราก็ขยับไปเรื่อยๆจนปัจจุบันก็คือหน้ายาว
ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมาถึงรุ่นนี้ครับ
อ่า ตอนนี้หน้ายาวเรามีกี่คัน
ตอนนี้หน้ายาวมี2คันครับครับ
เอาว่ามีรถตอนเนี้ยมีของ NS 1000เนี่ยมีรถรุ่นอะไรบ้าง
ถ้ารวม
ไม่รวมของลูกค้านะ
ถ้ารวมของส่วนมากตอนนี้คือจะเป็นของลูกค้าทั้งหมดเลยครับแต่คือหลายเจ้าหลายหลายจังหวัดที่มาทำรถแข่งกับผมนะครับ
อ๋อลูกค้าโอเค อืมอืมอืม
ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถ2500 1.9อะไรเงี้ยครับรถแข่งที่อู่ผมทั้งหมดอะที่ทุกรุ่นที่แข่งครับน่าจะประมาณเกือบ20คันแล้วครับ
ครับ อืม ครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมก็
รถแข่ง <chuckles>
ดูก็เรียกว่าลงรถที่เก็บรถแข่ง
ใช่นั่นแหละครับเป็นรถลูกค้าบางส่วนที่ไม่ได้เอากลับบ้านแล้วก็มีบางส่วนที่เอากลับไปโชว์ที่บ้านด้วยถึงเวลาก็เอามาแข่งก็มีครับครับแล้วก็จอดอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ข้างหลังอู่ด้วย
อ่า อ่า อ๋อ โอ้เยอะมาก
เยอะครับ
แล้วก็
ครับ
เขาเรียกได้ว่า พอเนี่ยผมมาเนี่ยครั้งที่สองแล้ว
ครับ
แต่มาครั้งแรกผม ไม่ได้คุยกับหนุ่ยแล้วก็เอาว่าก่อนหน้าเนี้ยก็อีกแล้วคือ เป็นนักแข่งในวงการผมเป็นคนพากย์ในวงการแต่เราไม่เคยคุยกัน
ครับ
<laughs> ไม่เคยแค่ว่าไม่เคยได้เจอกันไม่เคยได้คุยไม่เคย
<chuckles> ครับ ครับ
แค่มองตากันแค่นั้นแหละแต่นี้เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่มานั่งคุยกันจริงๆแล้วก็ได้ถาม
ครับ <chuckles> ครับ
นะครับประวัติของหนุ่ยจริงๆ การที่เราได้มาแข่งมาอยู่ในวงการเนี้ย แล้ว มาปัจจุบันเนี้ยอู่ใหญ่มาก
ครับ
ในพื้นที่บ้านตัวเอง
ครับ
คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาอยู่จุดนี้
ก็ตอนที่ผมทำอู่เก่ามันก็ไม่คิดถึงขนาดนี้ครับเราก็
อืม
แค่มีอู่ทำรถมีรถลูกค้าเข้ามาทำเรื่อยๆก็ดีใจแล้วเงี้ยครับ
อ่าอ่า
แต่บวกกับเราทำอะไรเรื่อยๆแล้วรถแข่ง เราก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่มาทำรถแข่งกับเราทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับ
อ่า ครับ
จากตอนแรกๆเราก็ไม่มีหรอกรุ่นใหญ่เราก็อยากทำใฝ่ฝันอุ๊ยอยากวิ่งรถรุ่นใหญ่กับเขา
อ่า ครับ
ก็ไม่มีจนมีแบบลูกค้ามาให้เราทำมั่นใจให้เราทำทั้งๆที่เราก็ไม่เคยทำด้วย
อืม
จนประสบความสำเร็จในรุ่นใหญ่ๆรุ่นใหญ่แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาทำรถที่อู่เพิ่มขึ้น
อ่า ครับ
เราก็เหมือนเติบโตกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม
จนมีลูกค้าเยอะเราก็คิดว่าอู่เก่ารองรับรถได้น้อยอย่างเงี้ยครับลูกค้ามาทีก็เริ่มหลายคันแล้วก็มาทีก็ต้องรอ
ครับ
นานกว่าจะได้ทำเงี้ย
อืม
เราก็เก็บเงินมาเรื่อยๆครับตอนนั้นก็คือยังไม่คิดว่าจะทำใหญ่ขนาดนี้อะครับเราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆจนมาอยู่ช่วงหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องทำแล้วอะไรเงี้ยครับเพื่ออนาคตที่มันได้รับรถลูกค้าได้เยอะอย่างเงี้ยครับมีกำลังทำเราก็เลยทำมาถึง
อืม ครับ อืม อืม ครับ ก็ดีก็ดีก็ดีจริงๆแล้วเราก็เห็น
ปัจจุบันนี้ครับ
คนที่ติดตามแรกมันก็เห็นกันมานะว่า หนุ่ยเขาเรียกว่าค่อยๆขยับขึ้นมาขนาดไหนใช่ไหมไม่ใช่ว่าคือก็ไม่ได้ว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ
เป็นไม่ได้มีเงินมาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วใช่ครับสะสมจากที่เราทำแข่งรถมาแรกๆแล้วก็มีลูกค้าเราทำรถมาเรื่อยๆครับครับเก็บมาเรื่อยๆ14 ปีแล้วครับ14-15
เราสร้างขึ้นมา ครับ แล้ว
ปี
แล้วจากแรกเนี่ย ไปเล่น circuit
ครับ
ทำไมถึงอยู่ดีๆอยากจะไปเล่น circuit
ก็คือทางบริษัทอีซูซุครับที่ผมออกมาทำเองแล้วก็ทางบริษัททำรถแข่งให้เขาก็
อ๋อ อ่า ครับ
เหมือนแบบอยากให้ผมทำให้แล้วก็ไปขับให้ด้วยอะไรเงี้ยครับโปรโมทให้เงี้ยครับเพราะปกติผมก็
วอร์โหมด อืม
ไปช่วยเขาใน
ครับ
ทีมแข่งพวก Off-road
ครับ
Cross Country อยู่แล้วเงี้ยครับ
อ๋อโอเคโหก็ไปหลายอยู่นะไปหลายรุ่นไป
ครับในบริษัทอีซูซุ ใช่ครับใช่ครับก็เลยว่า
หลายรายการ
มีโอกาสทางศูนย์อีซูซุทำรถให้แข่งแล้วก็
อ๋อ
เราก็ชอบด้วยเราก็เลยได้ลองสิ่งใหม่ๆ <chuckles> ถึง
อ๋อคือรถแข่งสองคันทางเรียบก็คือจอดอยู่ที่
ที่ศูนย์อีซูซุครับ
ศูนย์อีซูซุ
ใช่ครับครับ
ปีที่แล้วผมก็พากอยู่
ครับ
หนุ่ยกับพีท
ครับใช่ครับอาใช่ครับ
สุพรรณ ผมชอบมากนะเวลารถสองคันวิ่งมาแล้วกล้องหน้ากล้องจับมาด้านหน้ารถอะ
มี ครับ
รถมันสีดำบวกกับชุดแต่งทุกอย่างมันออกมาดุโอ้โหมันเป็นรถที่ดุดันมากสวยมากสวยมาก
ใช่ครับสีดำครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
แต่ผมแอบถามอย่างนี้ตอบได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะ
ครับ
เห็นว่าทำงานอีซูซุเล่นอีซูซุกันมา
ครับ
ที่อู่เนี่ยรับทำรถยี่ห้ออื่นไหม
ทำครับ ผมก็ทำดีเซล
รับทำ
Common Rail ทับทุกรุ่นนะครับครับ
อะไรที่เป็นดีเซลเข้ามาไม่ได้หมด
ใช่ครับได้หมดเลยครับก็คือ
อ่า
Isuzu Toyota Mitsu Nissan ใช่ครับที่ผมทำเนี่ยครับหน้าร้านเนี่ย
อืม ฟอร์ด
Ford ครับทำครับใช่ครับ
ทั้งหมด โอ้
แล้วก็หลักๆเลยก็คือเรา service รถ ใช้งานทั่วไปด้วยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้หมดอะครับ
อ่า ก็คือรถบ้านไม่ต้องรถซิ่งเข้ามาเหอะ
ครับ รถบ้านนะครับใช่ครับส่วนมากหลักๆเลยเราทำรถบ้านอยู่แล้วครับ
ก็มีเขาเรียกว่ามีอุปกรณ์มีของพร้อม
ใช่ใช่ครับ
service ปีนี้ยังคงแข่ง circuit อยู่ป่ะ
แข่งครับเนี่ยตอนนี้รถแข่ง
แข่ง
circuit ก็พัฒนาเตรียมเริ่มเรื่อยๆแล้วครับขยับเซตช่วงล่างใหม่อะไรใหม่ก็รอวิ่งรายการ
อ๋อ
TSS ปีนี้เหมือนเดิม
TSS
ครับ
อืมโอเคเมื่อวานได้ไปรับรางวัลอะไร
ไปรับรางวัลมาเรียบร้อยแล้วครับ
ได้อะไรมั่ง
ผมได้ที่หนึ่งประเภททีมแล้วก็ที่สองแชมป์ประเทศไทย
อ่า
Class B ครับอันดับสอ้งใช่ครับ
โอ เราต้องขยับมาปีนี้
ครับต้องขยับแล้วครับ <chuckles> แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งที่ได้แชมป์ประเทศไทยรุ่น
<laughs> นะ
Class B ยังไม่ได้รับรางวัล
อ่า
PT ครับรับเดือนหน้าครับ
อ่า อ๋อโอเค
ครับ
ผมก็ดู หนุ่ยกับพีทเนี่ยแข่ง circuit ตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
เอาว่าตั้งแต่ไปซ้อมที่พีระ
วีระอ๋อครับ
เออผมก็ดูตลอดว่าเออขับยังไงเวลาเป็นยังไงอะไร
ครับ ครับครับ
จนตอนนี้พัฒนาขึ้นมาก็เรียกว่าก็อยู่หัวแถวแหละสำหรับคนที่กำลังดูอยู่แล้วสนใจที่อยากจะไป แข่ง circuit เนี่ย
ครับ
มีอะไรแนะนำมาว่า มันจะต้อง ไปยังไงหรือว่าเอารถมาทำกับหนุ่ยได้หรือว่ายังไงบ้าง
หลักๆเลยถ้าอยากจะแข่งจริงๆก็จริงๆรถจะทำที่ผมก็ได้หรือว่าอยากจะทำเองลองศึกษาเองก็ได้ครับแต่ถ้าจะเอาแบบคนที่เชี่ยวชาญแล้วทำแล้วก็คือมีคนที่เข้าทำรถ
อืม อ่าอืมอืม
circuit อยู่แล้ว
ครับ
ครับก็ลองปรึกษาแล้วก็
อ๋อ
ลองเข้าไปฝึกซ้อมขับแล้วก็ลองดูได้เลยครับผมว่าไม่จำเป็นครับว่าเราจะต้องเก่งแล้วก็คิดว่าเราขับไม่ได้ครับ
อืม ครับ
ผมเนี่ยไม่ได้เริ่มจากขับรถ circuit เลยไม่เคยขับเลยครับก็ไปขับแล้วก็คิดว่าเฮ้ย
ใช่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 
มันขับยากแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็ขับเราก็มันก็ขับยากจริงครับมันคนละทางแต่เราชอบรถเราเก่งเราขยันซ้อมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็พัฒนากันมาเรื่อยๆเองครับนี่ผมก็ขับมาแค่ประมาณ2ปีเองครับ
อ่า ใช่ อือฮึ อ่า แต่ อ่า
ก็2ปีถึง3ปีประมาณนี้ครับ
แต่ตอนนี้มัน
ครับตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วครับ
<laughs> แต่ circuit มันจริงๆเพราะ
<laughs> สนุกครับ
ว่าเราเริ่มจาก drag มาก่อน
ใช่ครับ
เราทำรถเราใช้เวลาทำรถเป็นเดือนเป็นปี
ครับ
แต่เราวิ่งทางตรงแค่ไม่กี่วิใช่แต่ circuit นี่เราก็ทำรถมาเป็นเดือนเป็นปีเหมือนกันแล้วเราก็ขับมันแบบครึ่งชั่วโมงเต็มเต็มใส่เต็ม
แป๊บเดียวใช่ครับแต่อันเนี้ย ครับ ใช่ครับโอ้โฮได้ลุ้นได้อะไรเต็มที่ได้เหมือนได้ออกกำลังกายได้ฝึกฝีมือทักษะไปในตัวเลยครับ
ใช่ วางแผน อ่า ใช่
ทุกอย่างเลยครับครับได้ครบได้ใช้ครบทุกอย่างเลย
ใช่
circuit เนี่ย
อ่า
สนุกมากครับ
อ่า
รับรองว่าถ้าลองไป เข้าแล้วออกยากแน่นอน
<laughs> ใช่ใช่จริง
<laughs> ติดครับ
เขาเรียกว่าเลิกต่อเมื่อหมด
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> เลิกต่อเมื่อจะหมด คราวนี้ ที่นี่ก็คือ NS พัน
ใช่ครับ
หนุ่ยสุพรรณใช่ไหมพื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย
ครับ พื้นที่ที่ล้อมรั้วทั้งหมดเลยครับ 8ไร่ครับ
อ่า 8 ไร่แล้วก็บ้านเราก็สร้างในพื้นที่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับในพื้นที่
ตื่นมาก็ทำงานได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> บางทีก็ทำกลางคืนเสร็จอะไรเสร็จก็เข้าบ้านนอนครับ
ตอนนี้ คงมีคนอยากรู้ว่ารับช่างเพิ่มไหม
ตอนนี้ช่างทีมช่างก็พอดีแล้วครับแต่ถ้าฝึกงานอะไรเงี้ยครับผมก็รับเรื่อยๆครับใช่ครับมาฝึกงานมา
อ่า อ๋อเด็กฝึกงาน เด็กฝึกงานก็ได้
ใช่ครับแต่ถ้าจะมีช่างเพิ่มเดี๋ยวจะประกาศหน้าเพจครับ <laughs>
ก็ถ้าอยู่ อ๋อ คือถ้าอยู่สุพรรณเป็นฝึกงานก็จะง่ายหน่อยไปไปมามาใช่ไหม
ใช่ครับง่ายครับใช่ครับ ครับ
เออนี่น่าสนใจนะใครสนใจก็มาฝึกแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่าถ้าชอบทางนี้
ใช่ครับใช่ครับ
สามารถทางหน่วยก็มาเรียนกับทางนี้ได้
ใช่ครับ
อ่ะพอเปิดตรงนี้แล้วนี่ มีห้อยทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมด11ตัวครับ
11 ตัว
ใช่ครับ
ผมก็เห็นรถเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับก็มี11ตัวก็คือรองรับลูกค้าจากที่เราผ่านประสบการณ์อู่เก่าที่เรามีหอยแค่2ตัวแล้วก็
ครับ
บวกกับลูกค้ามาแล้วก็ต้องรอนานอย่างเงี้ย
อืม
ตอนเนี้ยก็คือลูกค้าสามารถมารอไม่นานเลยครับ
อ่า
ยิ่งว่ามาเปลี่ยนคลัตช์หรือว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ต้องรอคิวเลยเข้าทำได้เลยใช่ครับ
มีห้องแอร์มีห้องแอร์ให้รอ
ใช่ครับ
มีข้าวมีน้ำคาเฟ่ใช่ไหมก็มีรองรับตลอด
ใช่มีน้ำใช่ครับใช่ครับนะครับเราก็เหมือนรองรับให้หมดใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็วิวนี่โอ้โห ทุ่งนาสวยงาม
ครับ <chuckles>
สบายตา
ครับ
ที่นี่นี่คือเรารับทำก็เรียกว่า one stop service
ครับ
ผมสมมติว่าผมเอากระบะเข้ามาผมอยากทำรถแข่ง
ครับ
จบที่นี่ที่เดียว
ได้เลยครับที่เดียวเลยใช่ครับที่เดียวเลยครับ
ไม่ต้องไปยกไปที่อื่นเลยเพราะว่าเราก็มีไดโน
dyno ใช่ครับครบหมดเลยครับครับ
ใช่ไหมเออแล้วใครจูน
ผมจูนเองครับ
จูนเอง
ใช่ครับ
จูนเองทุกคัน
ใช่ครับก็คือมีน้องคอยดูดไฟล์เขียนไฟล์ให้มีผมกับน้องจูนสองคนครับแต่หลักๆเลยผมก็ไล่จูนเองครับ
อ่า อ๋อ ก็คือมีน้องที่เขาว่าเตรียมพร้อมทุกอย่างเรามาจูนเองเอองี้ดีนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มันก็ทำให้ลูกค้าเขาเรียกว่า มั่นใจแหละที่จะเอารถเข้ามาแล้วก็เอ้ยพี่หนุ่ยจูนรถผมมันไปคุยได้
ครับ ใช่ ครับใช่ครับ <chuckles>
ใช่ไหมสติ๊กเกอร์ผมเห็นไปไหนมาไหนสติ๊กเกอร์หลังรถหนุ่ยเปิด
ครับ <chuckles>
เยอะมากใช่ไหมก็แสดงว่าเขาเรียกผ่านการรับรองจากทางหนุ่ยมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
นะ แล้วก็ในเขาเรียกว่าในปีนี้
ครับ
นี่2025นะ เรามี plan อะไรที่ แตกต่างกว่าที่ผ่านๆไหม
ก็คือปีนี้ก็คือรถแข่งรุ่นใหม่คันใหม่อะครับจะทำประมาณ2คันครับ
ครับ รถอะไร
เป็นหน้ายาวครับแล้วก็หน้ายาวแล้วก็เป็นเฟรมครับ
หน้ายาวอีกเหรอ อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้รถลูกค้า
รถลูกค้าครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า
ลูกค้าใหม่ด้วยก็ลูกค้าเก่าด้วยครับใช่
อ๋อก็มีเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับมีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็น่าจะสนุกมากกว่าเดิมครับก็คือได้ไล่รถเต็มที่ครับเพราะทุกอย่างอู่ใหม่มันครบแล้วครับ
อ่า อ่า อ่าคราวนี้ อีซูซุก็มีตัว 2.2 มา
ใช่ครับ
แน่นอนแหละมันจะต้องมีรุ่นนี้
ใช่ครับมีครับ
มีรถมาได้ลองหรือยัง
ผมก็เอารถมาเตรียมทำวางแผนแล้วครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างหรือวิจัยอยู่ครับตอนนี้ครับใช่ครับ
อ่า อ๋อวิจัยอยู่โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ได้จะได้ติดตาม ในรุ่น 2.2
ครับ
อีกหนึ่งรุ่นนะฮะมาแทน
ครับ
1.9 หรือไม่ได้แทนหรอกเพราะว่าคน 1.9 ก็จะมีแหละ
ก็ยังมีอยู่ใช่ครับก็เหมือนมีพาเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งครับ2.2 ครับ
จะมีเดี๋ยว อ่า ก็จะแรงกว่าเดิมอีกหน่อย
ใช่ครับครับ
มาส่วนหน้ายาว เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ
คันนี้นี่เป็นเครื่องอีซูซุ
เครื่อง Isuzu ครับ CJJ ครับครับ 3,000ครับ
4JJ กี่แรงม้า
อันนี้ที่ผมจูนไว้1,180ครับ
1,180
แรงม้าใช่ครับ
เร็วสุดของมันคือ
6.93ครับ
6.93
ใช่ครับ
เร็วสุดในประเทศไทย กี่วิ
เร็วสุดหน้ายาวตอนนี้ของจ็อบครับ6.85ครับ
6.85
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรายการต่อไปที่จะถึงเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นการบ้านที่หน่วยจะต้องทำ
ใช่ครับใช่ครับก็พัฒนากันใหม่ครับว่าจะเร็วกว่าเดิมแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆเราก็คุยกันใช่ไหม
ครับ
ทุกๆอู่มันก็มีการมาคุยกันว่าเออ
คุยกันครับใช่ครับพวกกันทางนั้นครับสนิทกัน <chuckles>
ทำอะไรยังไง ใช่ ใช่ใช่เพราะว่า
อยู่ที่แนวทางไล่รถกันแต่ละคน
มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ว่าต่างคนต่างแยกกันทำเป็นการแข่งขันมาแข่งกันการนี้มันเป็นการรวมหัวกัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับพัฒนาดีเซลให้มันเร็วที่สุดใช่ครับ
พัฒนาใช่ไหม เพราะว่า
ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ความคิดค้น ใหม่ๆของแต่ละคนมากกว่าใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างจ็อบเร็วกว่าเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ย ทำอะไรมาวะเพราะอะไรใช่ไหมเราก็มาพัฒนากัน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็ณปีนี้แน่นอนเลยข่าวกำลังมาแรงเลยคือเครื่อง billet
ครับใช่ครับ
ได้ลองหรือยังหรืออะไรยังไง
กำลังทำอยู่ครับยังไม่เสร็จครับแต่ภายในปีนี้ครับได้ลองแน่นอนครับ
เอาแล้ว
ครับ
คิดว่าเครื่อง billet มันจะขยับลงไปอีกสักประมาณเท่าไหร่
<chuckles> ผมว่าถ้ามันสมบูรณ์น่ะมันก็น่าจะขยับแบบกระโดดไปกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยครับ
อ่า
ครับ
น่าสนใจนะ
ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ลงตัวนะครับแต่
น่าติดตาม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องใช้เวลาพัฒนารถและทดสอบกันก่อนนะครับครับ
ครับ คราวนี้เนี่ยอย่างคันเนี้ยผมเห็นลงสนามครั้งแรกผมชอบมากเลย
ครับ
มันมี cockpit นี่
อ๋อครับครับ
ผมเห็นครั้งแรกของ ชูมัคเกอร์
ครับ
ไม่ใช่นักบอลไม่ใช่นัก F1 นะ
ครับ
คนขับ Top Fuel ที่อเมริกาเขาก็ทำอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
เราได้ดูจากเขามาหรือว่าเราเอาไอเดียอะไรมาจากไหน
ก็คือเราเอาไอเดียจากที่เราเห็นจากรถเมืองนอกแหละเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันน่าขับมันน่าจะดีแน่เลยเราก็เอามาทำ
อ่า ใช่ อ่า
พัฒนาจากรถเขามาใส่ในรถเราเองอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แต่ผมชอบนะ ด้วยรูปทรงพอมองเข้าไปเนี่ยมันดีมันสวยมากเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เชื่อว่ามันมีประโยชน์ด้วย
ใช่ครับมีประโยชน์มากเลยครับ
มันลู่ลม
ครับ พอลองได้ใช้งานจริงแล้วเออมันดีครับ
ใช่ไหมปีนี้อย่างที่บอกว่าจะมีหน้ายาวใหม่เฟรมใหม่
ครับ
ความฝันของเราเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะ ลงเวลาเนี่ยมันจะลงไปสักเท่าไหร่สำหรับเครื่องดีเซล
ดีเซลผมคิดว่าให้ดีกว่าที่เราทำไว้ 6.9 ก็คือ 6.8 แต่มากกว่านั้นก็คือกำไร <chuckles> แต่ผมคิดว่ามันไปได้แน่นอนครับ
อ๋อ ค่อยๆ ค่อยๆไปค่อยๆขยับ
จากใช่ใช่ครับจากที่เรา ดูจากสิ่งที่เราบกพร่องจุดด้อยทุกอย่างนะแล้วเรามาพัฒนาเราคิดว่าเราน่าจะลงได้เยอะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็บวกกับปีนี้เดี๋ยวได้เสื้อสูบตัวใหม่เสื้อ billet มา
ครับ
ครับก็น่าจะไปได้อีกพอสมควรเลย
ของไทยและของนอก
ใช่ครับ
เสื้อ billet นี่ของไทยของนอก
ของไทยครับ
ไทยผลิต
ทำบ้านเราเลยครับใช่ครับ
โอ้ย
ครับ
ผมว่าตอนนี้ วงการ drag น่าจะต้องเป็น billet หมดแล้วแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันเหมือนมันอั้นหมดละมันอั้นที่เสื้อเดิมละ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องไปที่แข็งแรงกว่า
ครับ ใช่ครับน่าจะขยับได้เยอะ
แต่ว่า มันก็ใหม่กับวงการเราบ้านเรา
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียกว่าค้นคว้ากันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ
ใช่ครับต้องทดสอบไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราทำเสื้อ billet มาจะใช้ได้ 100% เราก็ไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นนะเราต้องลองก่อนว่ามันมีจุดด้อยจุดบกพร่องตรงไหนอีกเราก็ต้องมาแก้ไขกันอีกมันต้องมีแน่นอนครับผมเชื่อว่าเราทำเสร็จไม่ใช่ว่าจะใส่แล้วตุ้มแล้ววิ่งได้เลยอะ
อืม ครับ ใช่ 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 อ่า
ครับมันต้อง แก้ไขจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย
ครับผม อืม
แล้วถ้ามันสมบูรณ์ลงตัวเมื่อไร 100% มันคือเร็วแน่นอน
อ่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
คนในวงการที่ดู drag หรือว่าเชียร์ทางหนุ่ยอยู่ก็ต้องคอยติดตามเพราะว่า เชื่อว่ามันเป็นอะไรที่น่าลุ้นนะครับในทุกๆรายการที่ทางหนุ่ยลงดีกว่า
ครับ ครับอือฮึ
นะฮะก็ ก็ฝากติดตามทางหนุ่ยมีอะไรจะฝากกับแฟนคลับหรือว่าใครที่ดูอยู่ไหมครับ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับก็ปีนี้ผมก็มีอะไรที่ใหม่ๆที่มาพัฒนาในเครื่องยนต์ดีเซลเยอะพอสมควรครับก็ฝากชมกันด้วยครับว่าผมจะพัฒนาไปได้อีกไกลเวลาลงมากกว่าเดิมแค่ไหนครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
แต่มั่นใจว่าเร็วกว่าเดิมแน่นอนครับ
โอ้โห
ครับ
เอาแล้วก็ถ้าหนุ่ยก็เรียกว่าตีตรารับประกันว่าเร็วกว่าเดิมแน่นอนน่าติดตาม
ครับ ใช่ครับ ครับ <chuckles>
น่าติดตาม สำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็เรียกว่ายังไม่เคยได้ติดตามหนุ่ยสามารถติดตามหนุ่ยได้ทางไหนบ้าง
ก็ หลักๆเลยก็คือเพจผมหนุ่ยเปิดสุพรรณแล้วก็ TikTok ผมก็หนุ่ยเปิดสุพรรณเหมือนกันครับสามารถไปติดตามแล้วก็ทักถามคุยการทำรถ
ครับ
ได้ครับตลอดครับ
ก็ถ้าจะนัดเข้ามาทำรถอ่ะ
ก็ในเพจเลยครับหนุ่ยเปิดสุพรรณครับทักมาจองคิวแล้วก็โทรสอบถามก่อนได้เลยครับก่อนจะมาครับ
ในเพจหนุ่ยเป๋อสุพรรณ อันนี้อยู่ในอำเภออะไรตำบลอะไร
อำเภออู่ทองครับครับครับอำเภออู่ทองครับจังหวัดสุพรรณ
อู่ทอง ที่สุพรรณบุรี
ใช่ครับครับ
นะครับก็อย่างที่บอกนัดมาเข้ามาร้านอาหารมีคาเฟ่มี
ใช่ใช่ครับรอไม่นานครับมาถามได้เลยครับ
อ่า
step เริ่มต้น step ใช้งานแรงขึ้นน้ำประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยครับใช้งานดีครับเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานทั่วไปเลยครับ
อืม อืม อ่า
ผมทำอยู่ทุกวันครับยังไงก็สอบถามกันมาได้ครับ
แล้ว แล้วก็ ต้องไม่ต้องห่วง
ครับ
หนุ่ยจูนให้เอง
ครับ <chuckles>
<laughs> นะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหนุ่ย
ครับ
นะหนุ่ยสุพรรณนะครับที่เรียกว่าพูดคุยมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเดินทางมายังไงให้มาถึงจุดนี้ได้
ครับ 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 <chuckles>
มันก็เป็นที่กำลังใจให้กับ ผู้ที่ดูอยู่นะตอนนี้อาจจะเป็นเด็กที่
ครับ
ชอบเกี่ยวกับแดรกชอบเกี่ยวกับการแข่งรถ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เรียกว่าอาจจะสามารถที่จะทำตาม หนุ่ยมาได้เพราะมันทุกคนมันมีความฝัน
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
แต่ก็ต้องเดินไปให้ถึง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วด้วยกำลังของตัวคุณเอง
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณหนุ่ยมากนะฮะ
ครับได้ครับสวัสดีครับพี่ครับครับ
ขอบคุณมากครับ ครับก็ต้องขอบคุณครับที่ติดตาม BoxZa Racing Channel ครับในการสัมภาษณ์ของ People วันนี้เราก็ได้พูดคุยกับคุณหนุ่ยนะครับหรือว่าหนุ่ยเป๋อสุพรรณที่ทุกคนรู้จักก็ได้ เขาเรียกว่ารู้ประวัติของหนุ่ย คร่าวๆนะจนถึงปัจจุบันกับความสำเร็จเรียกว่าอาณาจักรของ หนุ่ยที่มีอยู่ณตอนนี้ก็ใครที่ก็เรียกว่ามีความฝัน หนุ่ยก็เหมือนกับเป็นไอดอลคนหนึ่งที่ คุณสามารถที่จะทำตามเขาได้แล้วก็มาถึงจุดๆนี้ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับติดตามในทุกๆแพลตฟอร์มที่เห็นอยู่นี้ครับทาง BoxZa Racing Channel ครับ ก็ต้องขอบคุณทางคุณหนุ่ยอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ